สำหรับผมแล้วนะครับ ขอโทษครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่า แม่คือทุกอย่าง ในชีวิตของบอยเลย แม่คือนักสู้ ตั้งแต่ที่ผมโตมา แม่ก็สู้ให้ผมเห็นมาตลอด ภาพจำที่ผมเห็นก็คือ แม่ออกจากบ้านไปตอนเช้า กลับมาตอนดึกๆ และทุกครั้งที่แม่กลับมาแม่ไม่เคยแสดงอาการเหนื่อยอะไรให้ผมเห็นเลย จนผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแม่ออกไปทำอะไร แม่เหนื่อยแค่ไหน จนวันหนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวัน มันโคตรเหนื่อย แต่แม่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวแม่ทำได้ไง ผมก็เคยถามแม่เหมือนกันว่าแม่ทำไหวได้ยังไง ตอนนั้นยังไม่มีวันใหม่ แม่บอกว่า ก็แม่ต้องดูแก แม่ต้องเลี้ยงดูพวกแกสามคนไง แม่กลัว สิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือแม่กลัวตาย เพราะว่าแม่กลัวว่าลูกสามคนจะอยู่ยังไง แต่ว่าต่อจากให้แม่จะเหนื่อยแค่ไหน พอผมโตขึ้นมาเนี่ย พวกผมสามคนต่างมีชีวิตออกไปทำงานข้างนอก แม่ก็ยังเป็นแม่ที่ทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าพวกผม จะดูแลตัวเองได้มากแค่ไหน แม่ก็ยังไม่เคยที่จะเพลา การทำงานของตัวเองลงเลย แต่ต่อให้แม่จะทำงานหนักแค่ไหน แม่ไม่เคยลืม ที่จะดูแล ความรู้สึกของพวกผมสามคน รวมถึงวันใหม่ด้วยในวันที่มีวันใหม่เข้ามาอยู่กับพวกเรา ทุกครั้งที่ผมกลับมาจากถ่ายละครดึกๆ แม่จะรอ ถามว่า เหนื่อยไหม กินอะไรมาหรือยัง กินสาลี่ไหม เดี๋ยวแม่บอกให้ ไม่เคยมีสาลี่ที่ไหนอร่อยเท่าที่แม่บอกให้ผมกินเลย ขอโทษครับ สำหรับผมแล้วอะ แม่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในชีวิตผมมาตลอดเลย ไม่ว่าผมจะทำอะไร ผมจะเจออุปสรรค ผมต้องการคำปรึกษา ถ้าผมหันมาผมจะเห็นแม่อยู่ข้างๆตลอด ผมไม่เคยอายใคร ที่ผมจะต้องคอยบอกเขาว่า ผมต้องถามแม่ก่อน ผมต้องปรึกษาแม่ก่อน เพราะผมมั่นใจตลอดว่าสิ่งที่แม่แนะนำมา นั่นแหละ สิ่งที่ดีที่สุด ถึงแม้วันนี้ แม่จะไม่ได้อยู่เป็นเข็มทิศให้บอยแล้วอะ บอยก็อยากบอกแม่นะ ว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรบอยอีก ขออะไรรู้ไหมแม่ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่บอยเดินตามแม่มาตลอดอะ บอยจดจำเส้นทางทุกอย่างที่แม่บอกไว้ให้หมดแล้ว ทุกสิ่งที่แม่สอนทุกแม่เคยให้บอยเรียนรู้จากแม่บอยจำได้หมดแล้ว ถึงบอยจะไม่ได้เดินเก่งเท่าแม่ แต่บอยมั่นใจว่าสิ่งที่แม่สอนบอยไว้อะ บอยจะไม่หลงทางแน่นอน แล้วก็สุดท้าย ถ้าแม่ได้ยิน บอยอยากให้คำมั่นสัญญากับแม่ไว้ตรงนี้ ว่าบอยจะดูแล น้อง พัด วันใหม่ ต่อให้พวกมันจะออกไปมีครอบครัวของตัวเอง บอยก็จะไม่ทิ้งพวกมันนะ เพราะว่าความรักที่แม่ทิ้งไว้ให้กับพวกบอย แล้วก็คอยสอนให้พวกบอยรักกันนั่นแหละ คือสิ่งมีค่าที่สุดที่แม่ทิ้งเอาไว้นะ กลับมาหาบ้าน ไปเจ็ดวันแล้วผมไม่เข้าฝันเลยแม่ ขอบคุณครับขอโทษครับ อีกนิดนึงครับ ลืมขอโทษครับ มันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ของแม่ เรียกว่าเป็นความสุขที่สุดของแม่อย่างหนึ่งเลย โดยเฉพาะตั้งแต่ ที่บ้านเรามีวันใหม่ ก็คือการที่แม่เนี่ย ได้นั่ง ถ่ายคลิป ดูลูกสาวตัวเองร้องเพลง พอแม่ได้คลิปมาแม่ก็จะเอามาเปิดนอนเปิดดูวนวนวนอยู่คนเดียว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ วันนี้ ลูกสาวแม่ จะร้องเพลงส่งแม่ขึ้นสวรรค์นะ แม่ เปิดกล้อง แล้วแม่เอาไปดูข้างบนนั้นน่ะ